แคคตัสหลังจากที่เราเปลี่ยนดินนะคะ กี่เดือนรากถึงจะเดินดีแล้วจะมีวิธีสังเกตอย่างไร เดี๋ยวนี้นกจะพาทุกคนไปชมกันค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นแคคตัสสายพันธุ์ยิมโน ยิมโนคริสตาต้านะคะ หรือว่ายิมโนคริสค่ะ เป็นยิมโนคริสที่นกลงปลูกได้สองเดือนโดยประมาณนะคะ ก่อนหน้านี้นกก็เคยทำคลิปตอนลงปลูกนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนที่ดูคลิปก็น่าจะจำได้ค่ะ เป็นชุดเดียวกันนะคะ สายพันธุ์ยิมโนโดยทั่วไปแล้วนะคะ ใช้เวลาจากที่เราปลูกลงไปเนี่ย สองถึงสาม เดือน รากก็จะเดินดีแล้ว ทีนี้จะมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยให้เราสังเกตที่ยอดด้านบนเขานะคะ เขาจะมีหนามใหม่ที่เป็นหนามอ่อนนะคะ หนามมันอ่อนสีขาวๆ เกิดขึ้นมาส่วนยอดนะคะ ต่อมานะคะ ให้เราลองขยับดู ใช้นิ้วขยับเบาๆนะคะ ถ้าต้นไม่โยกนะคะ ต้นยึดกับดินดีเนี่ย นั่นก็แปลว่ารากเดินดีแล้วค่ะ นี่นะคะ กระถางเนี่ยขยับตามแรงที่เราสะกิดต้นของยิมโนคริสเลยนะคะ สายพันธุ์ยิมโนจัดเป็นสายพันธุ์ที่เติบโตได้เร็วแล้วก็รากมาง่ายด้วยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นยิมโนคริสเขียว หรือว่ายิมโนเขียวทั่วไปนะคะ ก็จะเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ยิมโน แอล บี เขียวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รากจะเดินดีเดินเร็วนะคะ เห็นสังเกตไหมคะว่ามีส่วนบนที่มีหนามขาวๆนะคะ นั่นคือเป็นหนามใหม่นะคะ ที่เขาต่อยอดขึ้นมาค่ะ หมายความว่ายอดเดินนะคะ รากดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่แล้วนำไปเลี้ยงลำต้นนะคะ ต้นก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แน่นกระถางแล้วค่ะ เมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ ยังพอดีกระถางอยู่เลยนะคะ แต่เราก็สามารถปลูกในดินนี้ได้ไปอีกหลายเดือนเลยค่ะ สำหรับชุดนี้ สำหรับตัวนกนะคะ นกคิดว่าควรที่จะเปลี่ยนดินสักประมาณ แปด เดือนน่าก็จะเปลี่ยนดินได้แล้วนะคะ จริงๆไม่จำเป็นจะต้องให้ถึงปีนึงก็ได้ค่ะ ถ้าต้นโตเร็วก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ เมื่อสังเกตว่ารากเดินดีแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปเลี้ยงรวมกับต้นปกติ รับแดดกับต้นปกติน้ำก็ให้ปริมาณเท่ากันกับต้นปกติได้เลยค่ะ อย่างที่นกบอกเลยค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนดินนะคะ สองถึงสาม เดือน รากเดินดี เราก็สามารถนำไปเลี้ยงรวมกับต้นปกติได้เลยค่ะ แต่ในกรณีที่เป็นไม้ด่างอาจจะใช้เวลานานกว่านั้นนิดหน่อยนะคะ อาจจะประมาณ สาม เดือนขึ้นไปนะคะ หรือรากเดินแล้วแต่ว่ายังไม่เยอะนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบและสนใจสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกกระบองเพชรหรือแคคตัส อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพจ Facebook และช่อง YouTube Wichulada's Garden นะคะ เพื่อนๆก็จะได้พบคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆในช่องนี้ค่ะ พบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ